น้ำ น้ำยังเยอะอยู่เลยเนาะ
ครับ อุ้ย
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก ตัวไม่โต
ลมมันแรงมองไม่เห็นปลาขึ้น
นี่นะโอ้ช่วงนี้สองสามวันนี้ลมจำหนับเลย
อืม ดูมันติดไหม ส่วนมากมีปลาอะไรครับบ่อนี้
ฮะ
มีปลาอะไรบ่อ
มีนะ มันมีปลาทุกปีนะบ่เนี่ย
นี่นะ
อือจัดไปครับ วี หก
อืม
อืม
ได้เลย อืม
กัดฮันเตอร์ วี หก ครับผม เมื่อกี้พลาดไปตัวหนึ่ง
มันมีปลาตะเพียนไหมบ่อนี้
เคยมันเคยมีครับ ตะเพียน
ก็ปีนี้น้ำมันเยอะๆด้วยเนาะ
ปีนี้น้ำเยอะน่าจะมีตัวเยอะปีนี้เพราะว่ามันเข้ามาจากคลองเนี่ย หลอดมันเข้ามาเนี่ยในบ่อมันต่อคลองเนี่ยคลองนอกอ่ะ
อ๋อ
กัดเป็นฮันเตอร์ วี หก ครับผม
เนาะมันออกจากทุ่งนามันก็ลงหลอดลงหลอดแล้วก็หาที่
ตรงนี้เป็นหมายทาง ลงมาจากคลองน้ำน้ำไหลลงบ่อนะครับผมปลาน่าจะลงมารวมช่องนี้
หลอดหลอดมันยังเยอะอยู่เลยมั้งน้ำหลอดเนาะ
น้ำในหลอดนะน้ำในหลอดตรงข้างนอกแห้งแล้ว
นี่ แสดงว่าลงแล้ว
ปลาน่าจะลงมานี่แล้วเพราะเมื่อวานผมก็ไม่ได้ตรงเนี้ย
ลงแล้ว ฮะ
เมื่อวานผมไม่ได้ตรงเนี้ยสองสามตัว
ไอช่อนนะ
ครับ
โอ้
แต่ก็ตัวประมาณเนี้ย
เออ
โอเคครับฝากผลงานด้วย
เออ
Hunter วี หก แจ๋ว